สวัสดีครับจาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชื่อในส่วนของกลุ่ม Line กันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Line ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการแก้ไขในการเปลี่ยนชื่อกลุ่ม Line นะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับในส่วนของขั้นตอนแรกก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Line กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของแอปพลิเคชัน Line ขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเข้าไปยังในส่วนของกลุ่ม Line นะครับ ที่เรา ต้องการที่จะเปลี่ยน ในส่วนของชื่อกลุ่มกันนะครับโดยที่ผมจะเข้ามาในกลุ่มนี้กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ในส่วนของขีด3ขีดที่เป็นการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ ด้านบนขวามือนะครับ หลังจากคลิกแล้วเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าตั้งค่าอื่นๆนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างสุดกันได้เลยนะครับ ก็ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกกันเข้ามาแล้วเราก็จะเข้ามายังหน้าตั้งค่าอื่นๆกันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยัง คลิกไปยังส่วนของ ชื่อในส่วนของชื่อกลุ่ม กันได้เลยนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้นะครับ แล้วก็ทำการ คลิก กดที่ชื่อกลุ่มกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของชื่อกลุ่มกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการแก้ไขชื่อเปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการกันได้เลยนะครับ ก็โดยที่ผมจะแก้ไขเป็นชื่อนี้กันนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบความเรียบร้อยในส่วนของการแก้ไขว่าไม่ผิดแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่อยู่ด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนของบันทึกกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ เปลี่ยนในส่วนของชื่อกลุ่ม Line ให้เรากันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกันอีกรอบกันนะครับ ก็เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแชทกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าแชทนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีข้อความแสดงให้เราเห็นนะครับว่า กลุ่มชื่อกลุ่มนี้ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็ดังแสดงตามรูปกันนะครับ ว่าใครเปลี่ยนไป ว่าใครเป็นคนเปลี่ยนกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อกลุ่ม Line ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ